진짜 신기한 걸
อ้าว อุ๊ย
내가 다 찾아봤어.
ป้าจ่ายให้ฟินมาก
어렸을 때 심장병 걸렸거든.
ทุกคนดูนี่เร็ว
그래서 너 의사 무서워가지고 무서워.
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้พักจากสัปดาห์ที่หนูทำงานมาทั้งสัปดาห์นะคะทุกคน เย้ พี่เต็ง พี่เต็งโชว์หน้าหน่อย พี่เต็งเปลี่ยนเสื้อด้วย <laughs>
เอาไป
อ้าว
ไป
ยูตะ ยูตะมานี่เร็ว
ของใครอะลูก
ขอหนูเอง หนูไลฟ์อยู่นะ Thank you ยูตะไปไหม ไม่ใช่อาหารนะทุกคน มันคืออะไรอะหนูสั่งอะไรมาไม่รู้อะ จำไม่ได้อะ เอ้า จำได้แล้ว หนูสั่งแว่นมาใหม่เพราะแว่นหนูหาย หนูก็เลยสั่งอะไรยี่สิบบาทมา พอแล้ว มาแล้ว นี่ไปวางที่โต๊ะ แต่ทุกคนลืมบอกว่าวันที่เก้านะคะ มีแฟลชม็อบที่ Central World ใช่ไหม กลางลาน Central World นะคะ ใครที่ เอ่อ อยากมาก็สามารถไปลงทะเบียนได้ในเพจของ BNK สี่สิบแปด ได้เลยนะคะ จะมีลิงก์ให้ ให้ลง จะเป็นผู้ชม แล้วก็ มี นักเต้น แล้วก็มีช่างภาพนะคะ รอบนี้ก็ ลงได้เลย ลงทะเบียนกันไว้นะคะทุกคน yeah นั่นแหละชีวิตหนูช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ซ้อมต่อไปเรื่อยๆ อาทิตย์หน้าบอกเลยว่า <laughs> ระเบิดกว่าเดิม ตลกไหม ได้โปรส่งฟรีไหมได้ค่ะ กด สี่สี่ หนูกำลังดูอยู่ว่ารูปมันเสร็จสมบูรณ์หรือยังหนูรู้สึกว่าหนูว่าชอบแล้วนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่า ดีใจเวลาป๊าจ่ายให้ ชอบมากแต่ว่าคือถ้า ถ้าถ้าป๊าจ่ายให้ป๊าจะไม่ว่าอะไรอุ้ยขอบคุณสำหรับอะไรครับ ถ้าป๊าจ่ายให้อะป๊าจะไม่ว่าอะไร แต่ว่าถ้าหม่าม้าจ่ายอะหม่าม้าจะแบบเฮ้ยทำไมไม่ลงมาจ่ายเอง ตามสเต็ปของมาม่า <coughs> สรุปม้าดูไลฟ์อยู่ เนี่ยลงไปดูเลย หนูรู้สึกว่าช่วงนี้หนูกินน้อยลงแบบมาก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  <laughs> ใช่ยี่สิบเอ็ดขวบแล้ว เอาจริงไม่ชินเวลาพูดว่าแบบอายุยี่สิบเอ็ดขวบเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินเนาะ Yeah สวยมากนี่ละ นี่นะคะ ของ พี่ที่เป็นอันดับสอง เพราะว่าหนูวาดให้พี่ที่เป็นอันดับหนึ่งแล้ว เสร็จเรียบร้อย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ของพี่ที่เป็นอันดับสามไม่ใช่พี่อันดับสองว่าเมื่อกี้พี่อันดับสองมาบอกแล้วว่า พี่เขายังคิดภาพไม่ออกนะคะ หนูก็เลยวาดของพี่อันดับสามก่อน เพราะว่าพี่อันดับสามบอกว่าอยากได้ อะไรก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับโกโจหนูก็เลยอ่ะหนูมาเสนอคอนเซปต์ก่อน เพราะว่า เพราะว่ากลัวพี่เขางง เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงก่อน นะคะ คอนเซปต์ก็คือ นี่ อันนี้ถ้าใครเคยดูเรื่อง จูจูสึไคเซ็นนะคะ ตอนโกโจก็คือหมายเขาจะมีแบบพลังที่เป็นแบบว่าพลังค่อนข้างใหญ่เวลาเขาแบบ เออ ถอดที่ปิดตาอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบว่า เรียกว่าอะไรนะทุกคนจำไม่ได้ที่แบบ พลังลูกหมุน <laughs> ที่มันจะเป็นแบบ ที่เป็นสีแดงกับสีฟ้าแบบมาชนกันแล้วมันก็ปู๊อุ้ยนี่ไงหนูหนูจำได้พี่พี่ที่พี่ที่สามมาแล้ว <laughs> เกือบงง น่าหนูจำได้ว่าแบบมันมีมันมีพลังอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วแบบเหมือนโกโจก็จะแบบพลังเขาจะค่อนข้างเกี่ยวกับแบบจักรวาลอะไรเงี้ยหนูก็เลยโอเคดึงมาไว้กับเรื่องนี้ละกัน อันนี้อันนี้คือเรฟที่หนูค่อนข้างอยากให้เป็นข้างบนนะคะแต่ว่าข้างล่างนี้หนูคิดออกมาเอง สีม่วงใช่ไหมใช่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  ถูกต้องอันนั้นแหละ อุ้ยสีมันคือสีแดงกับสีม่วงนะทุกคน อุ้ย หนูขอดูก่อนอีกหนึ่งรอบแล้วหนูก็จะวาดแมวโกโจเข้าไปด้วยแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ นี่ไงนี่ไงใช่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 คือแบบนี้นะคะ คือแบบนี้ที่หนูแบบ วอน หนูคิดว่าหนูจะวาดพลังลูกหมุน <laughs> อ่าหนูลืมไปแล้วเพราะว่าหนูไม่ได้กลับมาดูนานมากแต่เป็นแบบ <coughs> เป็นเรื่องที่หนูชอบมากเพราะว่าซื้อมังงะติดบ้านไว้เลย ขอวาดเพิ่มอีกนิดนึงละกัน ไหนๆก็พี่เขาบอกว่ามีสีม่วงด้วยแล้วเราจะวาดสีม่วงด้วยอันเล็ก พลังลูกหมุนอ้าหนูขอโทษ <coughs> โอ้ย ใช่เดี๋ยวเติมแมวเข้าไปด้วย เพราะว่าหนูชอบมากรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่แบบใจ <laughs> เขินเลยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง นิวเซฟมาด้วย ให้ให้พี่ไปหาว่าแมวโกโจอยู่ตรงไหน <laughs> เออขอโทษแฟนคลับทุกๆสื่อทุกๆคนนะคะ ขอโทษสังคมทั้งที่เราเองก็มีซ่อมนิ้วสุคุณาแล้วทำไมเราถึงพูดแบบนี้กันนะ นิ้ว มันเหมือนแมวไหมอะมันเหมือนอะไรอะ เลยรัก คนอื่นไกล ว่าฉันพร้อมจะเป็นอ้าวตายละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใช่ เอาเล็บออกนะนี่ใช่แล้ว <laughs> เพราะว่าหนูทำอะไรในชีวิตไม่ถูกเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำเล็บมานานแล้วว่าหลายเดือนแล้วรู้สึกว่าเล็บแข็งแรงขึ้นเยอะมาก ไม่ดูนานพอชีวิตกิจกรรมแน่นอืม น้องแมวสีขาวหยอใช่ หนูจะวาดยังไงดีนี่อันนี้แล้วกัน อุ๊ย พี่ request แค่โกโจใช่ไหมพี่ยังไม่ได้ request ข้อความเลย <laughs> เออจะเขียนข้อความเลยไหมคะหรือว่า ให้เขียนเป็นชื่อ ในนี้พี่หรือเปล่าพี่ยังอยู่หรือเปล่า ถ้าพี่ยังอยู่แบบว่า อย่าลืมบอกข้อความหรือว่าชื่อมานะคะ ว่าเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ข้างๆแล้วก็ เดี๋ยวลงในแอมให้ แล้วก็คลิปขอบคุณก็เดี๋ยวหนูถ่ายให้นะคะแต่ว่าขอหนูแบบว่า สวยกว่านี้นิดนึง ไลฟ์นานปะเธอน่าจะนานค่ะ ชื่อตามแอปได้เลยครับโอเคครับผม คีหนูคีล็อกแหละ ตอนถ่าย เอ็ม วี สนุกไหม เอ็ม วี Rumor ใช่ไหมคะ ค่อนข้างเหนื่อยมากๆค่ะหนูแบบโอ้จะคิดแล้ว feel นั้น แล้วบอกคุณตำรวจสาวฉากชอบฉากที่มีพี่ๆแดนเซอร์มากอะไรใหม่จริงคือหนูแบบเอาจริงตอนรู้คอนเซปต์แบบว่ามีพี่แดนเซอร์ก็แบบอุ้ยตกใจมากเพราะว่า บี เอ็น เค แบบว่าเวลาถ่าย เอ็ม วี ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีฉากที่แบบว่ามีพี่ๆ back dance ให้เท่าไหร่แบบเพราะว่าเพลงเรามันไม่ได้เต้นโหด หรือว่าเต้นแบบจัดๆขนาดนั้นแล้วเพลงนี้แบบเป็นเพลงแรกที่เน้น performance แบบมากๆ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 ก็ดีใจที่แบบว่า พี่ๆทีม ถ่ายทำแบบนึกถึงจุดนี้อะไรเงี้ย ดีมากอะแบบ ฟินอะ ที่เป็นโมเน่นี่แบบตายตาหลับเอางี้นะ <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยววาดนี้นิดนึง น่ารัก อุ้ยน่ารักจัง ใหญ่เสร็จแล้ว ให้ให้พี่ให้พี่เขาดู น่ารักไหมน่ารักไหมโกโจ จิ๋ว เอ็ม วี นี้ให้ทุกคนเลยว่าขอบคุณครับเพื่อนๆคงดีใจแย่ เอาจริงแบบ เอ็ม วี นี้คือ เอ็ม วี ที่แบบโคตรจะทุ่มเทอะ เป็น เอ็ม วี ที่แบบโมเน่แบบว่าเต็มร้อยแบบมากๆคือเต็มเกินร้อยด้วย ก็ดีใจกับน้องมากๆที่แบบว่า ได้มี เรียกว่าอะไรอะได้มี เอ็ม วี ที่ตัวเองได้เป็น center ที่แบบเลิศขนาดนี้ ประวัติศาสตร์มาก ขอ เย่โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวแต่งสีให้นิดนึงนะคะ ใช่เต้น Rumor มากกว่า cardio ทุกคนเอาจริงนะตอนถ่าย ตอนถ่าย เอ็ม วี Rumor เหมือนแบบเล่นเกมแล้วแบบโดนคิวซ้ำๆอะแต่ว่าโดนชุบให้กลับมามีชีวิตต่ออะ โดนคิวแล้วก็โดนชุบโดนคิวแล้วก็โดนชุบเนี่ยไปเรื่อยๆแบบมันเหนื่อยมาก เย้เสร็จแล้ว นะคะปรับสีปรับอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขียนชื่อให้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอเซฟไว้ก่อน <laughs> ไม่พิเศษ ถ้าฉันไม่พิเศษ ต้องเต้นอย่างน้อยห้าหกรอบอะ อืมจริง แต่ว่าวันนั้นเต้นเยอะมากแบบเป็นสิบ เยอะ แต่ยังดีที่ไม่ได้เต้นจบเพลงค่ะ เป็นเต้นแบบแบ่งท่อนทุกคน หนูดีใจมาก พอเต้นจบเพลงพวกหนูก็ Dead now ไปเขียนชื่อก่อน
ขอ ให้เธอรับฟังได้ไหม หากปล่อยทิ้งไว้นานไป
โอ้เขียนด้วยสีอะไรดี
กว่านี้
หาสีก่อน สีฟ้าแล้วกันโกโจ
ได้ไหม ปล่อยให้ฉันนั้นเป็นไป
หยุดรักเธอ โอ้ what
ได้ เข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกนะ เข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจเสมอแต่จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้ว
อืม
ใจ จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักค หน่อยหากว่าเธอรักใครสักคนเธอฝืนใจได้หรือเปล่า
เรียบร้อยค่ะ Yeah น้องแบบนี้ปวดหลังมากไหมปวดค่ะ แต่ว่า คือถ้ามันไม่นอนวาดมันแบบว่า มันไม่ฟินอะ เย่เสร็จแล้ว ได้สองรูปนี่ โอ้ยหนูเก็บเป็นคอลเลกชันด้วยแหละ เดี๋ยวจะมาวาดต่อนะคะ ขอ <coughs> ขออนุญาต ลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่อีกรอบ โอเคไหมโอ๊ยโดนตา เดี๋ยวไลฟ์ใหม่อีกรอบ ขออนุญาตลงไปข้างล่างแป๊บนึง เดี๋ยวมานะทุกคน เดี๋ยวโทรศัพท์ชาร์จไปด้วยโทรศัพท์แบตจะหมด เดี๋ยวมา